ก็ขอให้ ท่านนายกและคณะรัฐมนตรี มี จิตใจที่เข้มแข็งมี ความมานะบากบั่น และประสบความ สำเร็จ อันเป็นมงคล ที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและ ประชาชน และขอให้ มีสติปัญญาที่จะ เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่ต้องมีอยู่ ให้เป็นไปได้ดีก็ขอให้มีความสุขความเจริญทั่วๆกัน
ความตอนหนึ่งจากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่แก่คณะรัฐมนตรี ในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต วันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2568